คุณรู้ไหม ว่าพวกเขาเป็นใคร พวกเขาคือนักกีฬาอีสปอร์ตทีมชาติไทย เห็นชอบเล่นเกมแบบเนี้ย แต่ได้แชมป์เพียบนะครับ ก็เหมือนบลูน้ำผสมวิตามินขวดเนี้ย เห็นใสๆ ใครจะคิดว่าข้างในอร่อยเวอร์
เฮ้ย เอาดิ ก็มาดิครับ
อ่ะ ดื่มสิลูก บลู น้ำผสมวิตามิน บี สาม บี หก บี สิบสอง ช่วยบำรุงประสาทและสมอง
โห
อ่ะ พลังเต็มแล้ว ไป ไปถูพื้นกัน
น้องเขาอาจจะเป็นอนาคตทีมชาติก็ได้นะครับคุณแม่ เรามาสนับสนุนเขากันเถอะ เชียร์กันมันขนาดเนี้ย ลองมาเชียร์อีสปอร์ตดูไหม แล้วจะรู้ว่าโคตรมันเลย บลู น้ำผสมวิตามินกลิ่นผลไม้ เบเบไม่ใช่เวเรา อ้าว แล้วนี่ใครอีกเนี่ย
พวกเราไดฟุกุกองเชียร์ทีมชาติไทยค่ะ BeMoreEpic with Blue มาร่วมเชียร์อีสปอร์ตไทยไปอีสปอร์ตโลกกับ Blue เชียร์นักกีฬาอีสปอร์ตไทยกับ Blue ได้ที่ Facebook BeMoreWithBlue